วัสดีครับพบกับผมกรวินเนอร์นี่เช่นเคยนะก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีพี่ๆทุกคนที่ติดตามในไลฟ์เมื่อวานด้วยนะแหมในไลฟ์เมื่อวานนะครับบอลสดเรา6คู่ก็มาหมดเลย6คู่นะครับแล้วก็บอลที่ผมคัดให้อีก เอาล่ะใครไม่อยากพลาดเจอกันในไลฟ์แล้วกันวันนี้บอลน้อยด้วยนะครับใครเข้าไปก็ได้ของดีแน่ๆนะครับเพราะเราบวกนี้มา2อาทิตย์กว่าๆแล้วละกันเนาะเอาล่ะใครไม่อยากพลาดวันนี้เจอกันในหน้าไลฟ์นะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับในศึกของยูโร เป็นทางด้านออสเตรเลียนะครับเจอกับทางด้านฝรั่งเศสนะครับต้องบอกเลยนะถ้าวัดกันจริงๆแล้วฟอร์มออสเตรเลียก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ถ้าให้วัดกันแล้ว คุณภาพนักเตะเนี่ย ยังดูเป็นรองทางด้านฝรั่งเศสอยู่มากนะแล้ววันนี้นะครับต้องบอกว่าชื่อชั้นฝรั่งเศสเนี่ยวันนี้นะครับที่อุดมไปด้วยแข้งดังๆอย่างทางด้านเอ็มบัปเป้นะครับ เดมเปเล่นะครับอองตวนนะครับวีโอลิวิเย่คือแบบต้องบอกว่าวันนี้นะครับทางด้านฝรั่งเศสน่าจะดูดีกว่ามากนะครับแล้วเป็นนัดแรกที่เขาลงเล่นด้วย กำแพงเปิดมาอยู่ที่1กว่านะครับตอนนี้ไหลลงมาที่1แล้ว คู่นี้แนะนำเลยนะพี่ให้มองทางด้านฝรั่งเศสแต่ไปแค่ 0.75 พอนะครับไปแค่ 0.75 สวยที่สุดแล้ววันนี้มีลุ้น1ลูกนะครับลุ้นลูก2ไม่น่านานนะครับเพราะว่าวันนี้ถ้าดูกันจริงๆแล้วนะครับออสเตรเลียยังดูเป็นรองมากพอสมควรนะครับอ่ะและใครคิดเห็นกันอย่างไรนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับวันนี้บอลน้อยนะใครเข้ามาในไลฟ์ก็จะได้แต่ของดีๆไปนะครับเอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน 5 โมงเย็นนี้ครับสวัสดีครับ